สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่เป็นสิวเป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนมากๆเลยนะคะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงขมิ้นนะคะใครมีผงอ่าผงพอกหน้าตัวไหนก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะเขาจะช่วยผิวของเราขาวนวลเนียนขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้ขมิ้นอยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือนมนะคะใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะในส่วนของนมตัวนี้จะเป็นนมรสจืดนะคะ อ่าในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าใครจะใช้นมสดแบบธรรมดาก็ได้เลยนะคะส่วนตัวจะใช้แบบเป็นขวดแบบนี้ก็จะเข้มข้นนะคะก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตแบบกระปุกก็ใช้ได้เลยนะคะในส่วนของนมตัวนี้นะคะก็จะเป็นรสธรรมชาตินะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็จะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสผิวของเราเนียนนุ่มนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ เขาจะข้นเหมือนโยเกิร์ตเลยนะคะ คือมะนาวนะคะใครแพ้มะนาวก็ให้ใช้น้ำส้มสดหรือน้ำสับปะรดหรือน้ำมะเขือเทศใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีกรด เอ เอช เอ เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะก็จะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะเพราะว่าเขาเป็นขมิ้นเขาจะเหลืองนะคะแล้วก็เขาก็มีน้ำมะนาวด้วยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะมีแปรงใช้แปรงก็ได้นะคะใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้นะคะ แต่ใช้แปรงจะง่ายกว่าหลังช้อนนะคะแต่ว่าหลังช้อนเราจะได้ขัดด้วยค่ะ ให้เราพอกหนาๆเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากที่เราไปล้างหน้าออกแล้วเราจะเห็นความแตกต่างของใบหน้าของเราเลยนะคะ ว่าขาวกระจ่างใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ